รวมพิกัดสมาร์ทโฟน realme ราคาไม่เกิน 5,000 บาท หาซื้อได้ในปี 2024 สมาร์ทโฟน realme เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่เน้นความคุ้มค่า มีสเปคสูง และมีการอัปเดตรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง สมาร์ทโฟน realme มีหลายรุ่น และหลายช่วงราคา ตั้งแต่รุ่นราคาประหยัด ไปจนถึงรุ่นเรือธง ซึ่งวันนี้ได้รวบรวมพิกัดสมาร์ทโฟน realme ราคาไม่เกิน 5,000 บาท หาซื้อได้ในปี 2024 มีรุ่นไหนบ้าง มาดูกันครับ realme C53 RAM 6 ROM 128 GB คุณผู้ชมสามารถเช็คราคาล่าสุด และดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่พิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ realme C51 คุณผู้ชมสามารถเช็คราคาล่าสุด และดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่พิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ realme C35 RAM 4 ROM 64 GB คุณผู้ชมสามารถเช็คราคาล่าสุด และดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่พิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ realme C33 RAM 4 ROM 64 GB คุณผู้ชมสามารถเช็คราคาล่าสุด และดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่พิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ และนี่คือพิกัดสมาร์ทโฟน realme ราคาไม่เกิน 5,000 บาท หาซื้อได้ในปี 2024 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ